อุ้ยมาเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง
หอมข้าวคั่วหัวหอมครับพี่น้อง มาครับพี่น้องวันนี้ลาบก้อยซอยแซ่ครับพี่น้องเอ้ยครับเป็นกระเทียมครับลูกโดดหนักๆเน้นๆครับพี่น้อง
ช่องสาวปุ้ยจุผักจ้ะ ทางเฟซด้วยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้เมนูเด็ดๆครับพี่น้องลาบก้อยซอยแซ่ครับพี่น้องเอ้ยครับพริกพริกผงครับข้าวคั่วครับผงชูรสชูรสครับพี่น้องเกี๊ยวน้ำปูน้ำปลาครับพี่น้อง เอ้มาใส่เรียบร้อยครับพี่น้องตัวเล็กตัวเล็กสู้พี่สู้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องครับมื้อนี้โอ้ยลาบก้อยซอยแซ่
ขออภัยพี่น้องผู้ใดเพิ่นบ่กินเนาะ
ขออภัยเพิ่นบ่กินดิบเด้อครับสายดิบก็มาครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ่าวปุ้ยจุผักด้วยพี่น้อง
เพิ่นบ่กล้าเบิ่งก็เดไปตะมือกดไลค์ให้
แม่นมากครับ
กดแชร์
เปิดทิ้งไว้ก็ได้พี่น้อง
เปิดทิ้งไว้ สิไปใส่ก้อนก็ได้ฟังแต่เสียงเอาก็ได้
ก็ได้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 นั่นพี่ อ่ะพี่น้องหอมห้วยครับซิมซิมซิมพี่น้องซิม ซิมครับพี่น้องซิม
เอาหยังใส่อีก
ครับครับครับ มาครับพี่น้องเรียบร้อยครับ หิวเขาแห้งพี่น้องเลย
มาจ้ะมาอุ้ยมาเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง
หอมข้าวคั่วหัวหอมครับพี่น้อง
เอาไป
สวัสดีครับมิตรแดนฟ้าสีกุนหอดสุขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับมาครับพี่น้องวันนี้ลาบก้อยซอยแซ่ครับพี่น้องเอ้ยครับเป็นกระเทียมครับลูกโดดหนักๆเน้นๆครับพี่น้องบักเขียบักแข็งบักแข็งบักอือบ่มีครับ
เขียวบ่แข็ง
อืมเห็นบักแข็งพี่น้อง
เห็นบ่แข็ง
อันนี้ผักเมกครับอืม ผักเมกอันนี้ใบลิ้นฝ่าได้พี่น้องผักเมกยอดขอครับผักทั่ว มาครับแซ่บๆกันครับมื้อนี้ โดนจวดทีนึงครับพี่น้อง อ่ะขอโทษขออภัยครับผู้ใดบ่กินดิบเด้อพี่น้องครับสายดิบกับมามามาสายกับแก้ม สายสี่สิบดีจีกับแก้มกับมามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับอยู่ไกลอยู่ไกล
พี่น้อง
อย่างอีก
พี่น้องเขาไปเบิ่งไอ้ปุ้ยเต้นโชว์ได้เด้อจ้ะ
พี่น้องมา แซ่บน้ำกันพี่น้องไง เอาไปเบิ่งใส่กระบอกคนนั้นได้ไหม
ช่องสาวปุ้ยจุผักจ้ะ ทางเฟซด้วยพี่น้อง สาวปุ้ยจุผักเขาไปเบิ่ง ไปคอมเมนต์ให้แน่เด้อจ้ะ ไอ้ปุ้ยเราเต้นให้เบิ่ง ผู้ใดอยากให้เราเต้นให้เบิ่ง คอมเมนต์มา
อยากนัวครับพี่น้อง
ว้าวมึงแน่ตับ
เลย
ว้ายสองพุ่นน่ะไอ้ปุ้ย
เพียตัวนี้พี่น้อง อืมเอา โดดครับพี่น้อง จวดเลย
หวาน น้ำหวาน
อืมอร่อย ชอบ
กินกับพ่อย
ครับ ผักมันอ่อนๆครับ
อืม นอกกรอบขึ้น
งาม
หิวนักแค่พี่น้อง ลืมขอไปเบิ่งบ่าวปุ้ยเต้นโชว์เด้อพี่น้องเด้อ เต้นแล้วแล้วคนเบิ่งเต็มอยู่ อยู่ในบ้าน ยืนหัวขวัญมา
เอาคนในปลาเขาบนมน
มา เพิ่นเห็นในมื้อนี้อ่ะ มาเด้อ ว่ามัน ป้าเขากูมุนย้อนหยังเลยค่ะ ใครแน่หมองหันบ่มี เขาอะ ปูกัด
อื้อหือ โอ้ ลูกโดดเพชรพี่น้อง
ข้อกับห้องงอกนะ แดดก็ส่อง
โอ้ พี่น้องเหี้ยแตกพี่น้องเลย
ลูกตรวจ
แม่น
ใช่ไหม
เกี่ยวครับน้อง
ถิ่มไว้น้ำมันเนี่ย มันเป็นแนว อืม
จ้ะ
คำใหญ่ๆ เป่งๆ ในไลน์ไปหาคิดคอนเทนต์อีก
เจ็บแอวมันเศร้าอยู่พี่น้อง อืม นี่ยังอ่ะ
แต่ค่อยเขียนดีแล้วล่ะพุ่น บ่แม่นแต่พี่แต่น้องดิ
คอยนี่สิ ยังมันได้ขันกันขึ้นเมื่อวาน แต่ผู้เฮ็ดในที่บักแอล
ก็เพื่อความสุขพี่น้องเจ้าก็เฮ็ดไปโลด ความสุขข่อยมื้อนี่นะ
กินข้าวแล้วเฝ้าก็ไปหาหมอ เหนียวเลี้ยงกับหมองน้อย มันเบิ่งวันคู่ตำตำ มุนไปก้าวขาไปขามันสุดอยู่ ขาหลังกับวิดตัว ข้างหลังลงพี่น้องดังแอ๊กก็
ก็แต่ว่ามีตัว
จังอยู่นี่แหละตัว แสบพี่น้อง
บอกไปแต่บ่ลืมความแซ่บหรอกนะ
นะ
สุดยอด
ครับพี่
ผู้มักดอกว่า
เจ็ดสูแล้วหายกันไม่ได้มั้ง
ผู้คนมามักมันก็บ่แซ่บนำเฮาล่ะ
ไปใส่เบ็ดนั่งบอกอยู่ปลาเศร้าอยู่
หยัง อยากอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ก่อนแล้วก่อนเยอะอืม
คือไปนำเปียง เพิ่นว่าไปอั่นใส่เบ็ดเพิ่นบ่ให้ห่อข้าวแนวสิไป
น้ำน้ำหมัน
วางซั่นติ
น้ำ
ไปโลดปังลองเบิ่งจังซี่
จะได้ปลาปะที
ลูกโดดนี่เป็นหยังจังบ่กิน
แก พวกเรามาก็แซ่บวันนั้นพี่น้องเลย เอาจากนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ พระพี่พ่อน้องครับกินของยามเว้นยามขึ้นครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขครับจะเก็บจะขายจะจนครับร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ชิวๆฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ไปเบิ่งบ่าวปุ้ยเต้นเด้อจ้า